สวัสดีครับทุกคนวัยรุ่นบ้านแพ้ว Vanzves on tour วันนี้นะครับ เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่วัดถ้ำสัตตบรรณคูหานะครับ ต้องบอกว่าวัดนั้นนะครับ สวยงามมากนะครับ เราก็ดูในโซเชียลมานะวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณ อำเภอท่าม่วงครับ ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าจังหวัดกาญจนบุรีครับ ผมก็แวะ ไหว้สักการะศาลพ่อปู่ต้นกลางเชื่อว่าหลายๆคนเวลาจะมาจังหวัดกาญนะครับ ก็จะวิ่งผ่านเส้นนี้นะครับ ก็สำหรับการเดินทางวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ โชคดีแบรนด์ไทย โชคไทยต้องโอเคดีนะครับ เป็นผู้ร่วมสนับสนุนการเดินทางกับไปร่วมแฮล Vanzves on tour ในวันนี้นะครับ ไม่มีการเสียเวลาเดี๋ยวเราออกเดินทางไปเลยครับ และระหว่างทางนะครับ ทุกคนผมก็พาทุกคนมาแวะที่หาดทรายท่าล้อนะครับ ก็ต้องบอกว่าหาดทรายท่าล้อเนี่ยไม่ได้มานานมากทุกคนไม่รู้เลยว่าแบบบรรยากาศจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ ถ้าใครเคยมานะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเราเดินไปด้านล่างหาดทรายครับ ไปอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับทราบครับว่าตอนนี้หาดทรายท่าล้อเป็นไงเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศที่หาดทรายท่าล้อกันครับ อากาศดีมากๆครับทุกคนนี่ครับ บริเวณหาดทรายท่าล้อครับร้อนนี้ที่ท่าล้อ ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็จะเป็นแบบ โอ้ภูเขาสวยมากครับ ตรงนั้น ภูเขาหินเลยแล้วก็ เนี่ย ต้นไม้เขียวขจีอยู่ทางนู้นนะครับ ต้องบอกวิวสวยครับที่นี่ และที่นี่ครับ ก็จะมีแบบ
เตรียมผ้าใบ
เตียงผ้าใบนะครับ มีร่ม อันนี้ค่าบริการเท่าไหร่ครับพี่
ตัว20 บาท
ตัวละ20 บาทใช่ไหม
ค่ะ นั่งคนละ20 บาท
คนละ20 บาท
ด้านหน้าก็เป็นชุดหน่อยหนึ่ง8 ตัว150ถ้าแถวนี้ก็ตัว20 บาท
อ๋อครับ ชูชีพอะครับพี่
ชูชีพก็20ค่ะ
ชูชีพตัวละ20
ค่ะ
ตลอดเลย
ค่ะ
ยันเลิกเลย
ยันเลิกเลยค่ะไทยยันเลิก
อ๋อครับ ทุกคนก็ที่นี่ก็จะมีบริการนะสามารถที่จะนั่ง ทางนี้ก็ได้นะครับ ทุกคนทางนี้ก็ได้ครับ โอ้ จริงๆก็สมชื่อเขาเนาะ ร้อนนี้ที่ท่าล้อแต่อากาศดีครับอากาศดีจริงทุกคน นะครับสำหรับ น้องๆหนูๆนะที่ชอบเล่นน้ำนะครับ ตรงนี้เลยเป็นหาดทรายแบบน่าเล่นมากแล้วก็สำหรับผู้ปกครองเนาะที่แบบมาดูลูกหลานเล่นน้ำแบบ ก็ แล้วก็สำหรับผู้ปกครองนะครับที่ไม่ได้เล่นน้ำก็สามารถ นี่นั่งสั่งอาหารนั่งดูบุตรหลานนะครับ เล่นน้ำบริเวณใกล้ๆมากแบบใกล้ชิดเลยนะทุกคนตรงนี้จะเป็นหาดทรายนะครับ แล้วก็จะมีเรือถีบด้วยนะครับ อากาศดีครับทุกคนอากาศดีครับ อากาศดีมากทุกคนเนี่ยครับนี่ หาดทรายทะเลน้ำจืดกาญจนบุรีครับ ก็แนะนำนะครับลงเล่นน้ำนะครับก็สวมชูชีพทุกคนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ บริเวณหาดทรายท่าล้อก็ จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็แนะนำน้องๆหนูๆนะครับที่มานะครับก็ ควรใส่ชูชีพก่อนลงเล่นน้ำทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะตรงนี้ก็รู้สึกน่าจะตื้นนะครับทุกคนก็ นะครับเด็กๆยืนตรงนี้เป็นหาดทรายครับ ทะเลน้ำจืดกาญจนบุรีทุกคนอากาศดีครับสนุกไหม สนุกเนาะ มาเล่นนานยังเนี่ย เพิ่งมาเล่นเหรอ ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะครับทุกคนก็ วัดบ้านถ้ำครับแล้วก็วัดถ้ำเสือนะครับ จะอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามของหาดทรายท่าล้อนะครับทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับก็วันนี้เรามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับทราบกันครับว่าหาดทรายท่าล้อตอนนี้ก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับหาดทรายท่าล้อตอนนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับถ้าใครมาไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมจะ ปัก Google Map ไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับมุ่งหน้าสู่วัด ถ้ำสัตบรรณคูหาครับไปครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่วัด ถ้ำสัตบรรณคูหาบ้านหนองหญ้ากาญจนบุรีแล้วครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมภายในถ้ำกันครับแล้วก็ ขอพรบูชาองค์พ่อปู่พญาสัตบรรณนคราชครับผมไปครับ จุดนี้จะเป็นบริเวณหน้าถ้ำครับทุกคน นะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ที่นี่มีกี่ถ้ำเหรอครับ
7ถ้ำค่ะ
7ถ้ำเลยเหรอครับพี่
ค่ะ
แล้ววันนี้เปิดครบไหม
ยังไม่ครบจ้า ยังไม่มีงบเปิดแค่ถ้ำเดียว แต่ไปทั้งหมด3โซน
อ๋อไป3โซน อันนี้เรา สามารถเดินขึ้นไปได้เลยใช่ไหมหรือว่าต้องมี
เดี๋ยวไหว้พระก่อนค่ะ แล้วไหว้ปู่ แล้วก็ไหว้ปู่ชิงขายแล้วก็ขึ้นไป
อ๋อ ไกลไหมพี่
ก็ถามว่าไกลไหมก็ต้องลองเดินดูแล้วจ้ะ
โอ้โหพี่บอกว่าต้องลองเดินดูก่อน ถึงกิโลไหมครับ
น่าจะกว่า
น่าจะขวาใช่ไหมครับ
จ้ะ
ก็ข้างในจะเป็นลักษณะ ยังไงบ้างพี่
มีแม่ย่าแม่นางผมหอม
ครับ
แล้วก็มีแม่ย่าทองคำ
ครับ
แล้วก็มีปู่สีตระกูล แล้วก็มีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ด้วย
อ๋อมีครบเลย
แล้วก็มีพญาสัตบรรณคูหา
อืมครับ
มีครบเลยค่ะ
ครับ
แล้วข้างในสุดมีอีก40 เมตร ก็เป็น โอไอของปู่ฤาษี
อ๋อ
อีก 40เมตร
ก็วันนี้สามารถเดินเข้าไปได้หมด
ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไป
อ๋อเดี๋ยวพี่พาไปใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อันนี้พี่เป็นมัคคุเทศก์
จ้ะ
อ๋อพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสาวจ้ะ
พี่สาวเดี๋ยววันนี้ทุกคนพี่สาวจะพาเรา ไปเที่ยว
ค่ะ
ด้านในถ้ำ
จ้ะ
นะครับ เดี๋ยวพี่สาวนะครับ จะพาเราเข้าถ้ำในวันนี้นะครับทุกคนจุดแรกครับพี่สาวตรงนี้เป็น
ปู่ผู้ชงค่ะ
ปู่ผู้ชงนะครับ
ค่ะ แล้วก็มี ตรงนี้เป็นบ่วงนักบาทนะคะ
โอ้
กินไม่หมด ตรงนี้นะคะ
ครับ
คือกินไม่หมด ถ้าใครรอดแล้วจะโชคดีค่ะ
โอ้ตรงจุดนี้นะครับทุกคน
จ้ะ
ใครรอดแล้วจะโชคดีนะครับพี่สาวครับแล้ว ถ้ำนี้นี่แบบนานยังครับพี่
อ๋อมีนานแล้วค่ะ แล้วเพิ่งจะเปิดได้2-3 ปีเอง
อ๋อจริงๆถ้ำมามีนานแล้วแต่ทางวัดนี่เพิ่งเปิดให้ นักท่องเที่ยวเข้าไปได้ประมาณสองปี
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ปู่ผู้ชงเขาไปเข้าฝันพระอาจารย์
อ๋อ
ให้มาบวงสรวงตรงนี้นะคะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็พระอาจารย์เขาก็ มาเปิดถ้ำเสร็จแล้วก็สร้างหาเจ้าภาพมาสร้าง
อ๋อ อันนี้ทางเข้าถ้ำนะครับทุกคน อ๋อต้องเปิดไฟก่อนนะครับผมก็ว่าอยู่ทำไมมันมืดมืด ปกติถ้ำนี่เราเข้าได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่สาว
ตั้งแต่เช้าเลยจ้ะ
เย็นมากทุกคน ดูที่ภายในถ้ำ
ตรงนี้องค์ปู่มุนินกับปู่ฤาษีนะคะ
อ๋อครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องสักการะพระศักดิ์สิทธิ์และพระธาตุก่อนใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
โอ้สวยมากทุกคนบรรยากาศข้างในเย็นสบายจริงๆครับ ครับ อันนี้จะเป็น
เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะคะ
บริเวณ
พระพุทธรูปจ้ะ แล้วก็มีเสียรปู่อยู่ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ
สาธุครับอันมีเสียงปู่เหรอครับ
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
จริงด้วยมองแวบเดียวเห็นเลย
ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นเสียงปู่ไหม โอ้ขนลุกเลยครับ นี่ครับทุกคน ที่วัดถ้ำสัตบรรณคูหาครับทุกคนถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรา ไปตรงจุด
แล้วตรงนี้ก็มีนะ
นี้ตรงนี้อะไรครับพี่ต้นไม้แห่งความสำเร็จเหรอครับ
ใช่จ้ะ
คือยังไงครับเป็นต้นไม้หรือ
เป็นต้นไม้แล้วก็มีแม่นางผมหอมด้วยจ้ะ
เข้าไปได้ใช่ไหม
ได้จ้ะ
เดี๋ยวพี่สานำผมไปดีกว่า ทุกคนนะครับก็ถ้าเราอยากเที่ยวด้วยได้ความรู้ด้วยนะครับก็ <laughs> ที่วัดเนี่ยเขาจะมีเป็นพี่มัคคุเทศก์เนาะพาเราแล้วก็ให้ข้อมูลระหว่างเราเข้ามาในถ้ำด้วยนะครับทุกคน ครับ ถ้ำประสบโชค ครับ
เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนเลยค่ะระวังลื่นนะคะ
ครับ อ๋อ
นี่นะคะแม่นางผมหอมค่ะ
โอ้โห
นี่ไงองค์ท่านขึ้นไปถ่ายข้างบนได้นะ
ทุกคน ครับอันนี้คือต้นไม้แห่งความสำเร็จนะครับ
ไหว้ได้นะคะแต่ห้ามบนค่ะ ขอแล้ว บอกชื่อนามสกุลค่ะ แม่นางผมหอมศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับเดี๋ยวผมขอชื่อชัดๆอีกครั้งนึงครับพี่สาว
แม่นางผมหอม
แม่นางผมหอมนะครับทุกคน ขอได้นะครับแต่ห้ามบนนะครับ ที่นี่นะครับ หรือต้นไม้แห่งความสำเร็จ
ขอเรื่องการงานเรื่องอะไรเงี้ยได้หมด
โอ้โห
จะขอได้คนละหนึ่งอย่าง
ครับ
นะชัดเลยอะองค์ท่าน
ชัดมาก
แล้วมีปู่อยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเนี่ย
ไหนครับ
เนี่ยเนี่ย
โหทุกคน
เนี่ย
เห็นไหม
เนี่ยองค์ปู่อยู่นี่เนี่ยฮะชัดเลยนะ
ชัดเลย
เนี่ย
เห็นไหมครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราไป
จ้ะ ไปแล้วลูก
อีกหนึ่งถ้ำนะครับเขาเรียกว่าถ้ำแม่ย่านะครับทุกคน
แล้วลูกก็
จากตรงนี้ไกลไหมครับพี่
ไม่ไกลจ้าเกือบซ้ายหลังฝ่ามือฝ่ามือ
ขวามือนะครับระหว่างที่เราเดินไปถ้ำแม่ย่านะครับทุกคนเห็นนี่ไหม กระดูกโบราณครับ เป็นเหมือนนิ้วมือคนเลยนะพี่
ใช่จ้ะนี่ไง
โอ้
ไม่เห็นกล้องชัดเลยอะ
ชัดแจ๋วเลยทุกคน
ใช่
นะครับ
แล้วดูตรงนี้นะเหมือนจีดีนะเหมือนเสียนปู
ครับ ลึกลับมากทุกคนถ้ำนี้
แล้วนี่ก็เหมือนนี่ก็เสียนปูนะจ๊ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปที่ถ้ำแม่ย่ากันนะครับทุกคน
นี่ไง ห้องโถงใหญ่
ตรงนี้จะเป็นจุดห้องโถงใหญ่นะครับทุกคน
ปู่ตรงนี้แม่ย่า
ตรงไหนนะครับพี่
นี่ไง
อันนี้จะเป็นเศียรปู่นะครับทุกคน
ตรงนี้เสียงแม่ย่า
อันนี้คือเศียรแม่ย่านะครับ
เห็นชัดเลยนะ
อันนี้นะครับเราอยู่ตรงจุด
หัวปลาลงมา
ห้องโถงใหญ่นะครับ สวยงามมากทุกคน
แล้วตรงนี้พญาครุฑนะคะ
ไหนครับพี่
นี่ไง
อุ้ย ทุกคน พญาครุฑ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเราไปจุดไหนกันต่อครับพี่
ไปจุดปู่ฤาษีสี่ตระกูลจ้ะ
อ๋อ เป็นจุดที่ 2ใช่ไหมครับ
แต่ตรงนี้ จ้ะตรงนี้ องค์พระพิฆเนศนะคะ
โอ้ ทุกคนเห็นไหม
เหมือนมาก
องค์พระพิฆเนศ
ตรงนี้หิ้งพระอรหันต์อยู่หลังเสือ
ครับ
เนี่ย
หลังเสือ
ครับ
ใช่อยู่หลังเสือ
ขี่หลังเสืออยู่ทุกคน
เห็นไหมพอมองเลยนะก็เหมือนพญาครุฑ
ทุกคนเห็นไหม เห็นเสือไหม
แต่เห็นองค์นู้นนะคือพระพิฆเนศชัดมาก
นี่ครับ ทุกอย่างในถ้ำนี้ต้องบอกว่าที่เรา ใช้ไฟฉายส่องเข้าไปตรงนั้นคือมีความหมายทุกจุดนะครับ นี่ครับ ลึกลับมาก
ตรงนี้ปู่สี่ตระกูลนะคะ
ตรงนี้จะเป็นตรงจุดของปู่ศรีตะกูนะครับทุกคน
ใช่จ้ะ
ประมาณนี้นะครับ ข้างบนมีอะไรครับพี่ เห็นไหมทุกคน
แล้วตรงนี้ก็มีปู่ด้วยนะ
โอ้ครับ
เนี่ย ไงเห็นแล้วนะ
เห็นไหมครับทุกคน นี่ครับ บริเวณถ้ำ สี่ตระกูลนะครับ และด้านซ้ายนะครับ ทุกคนก็จะเป็น พญาสัตบรรณคูหานะครับ
ดูนะคะ
ทุกคนเห็นไหม
เป็นน้ำหยด
เหล็กไหลนะครับ จุดนี้ ยังมีอยู่นะครับ เป็นน้ำหยดเลย
แล้วพอลงมาแล้วตรงนี้เป็นสีชมพูนะคะ
ชัดเลยทุกคนดูสิ
ตรงนี้ปู่นะคะหินงอก
ครับ
นี่ไง นี่งอกขึ้นมาแวบๆแวบๆเลย
อ๋อ
เนี่ยงอกขึ้นหมดเลย
ครับ
ปู่แล้วก็ตรงนี้แม่ย่าแล้วก็พ่อใหญ่
ครับ
เห็นไหมคะ นี่ไง ตรงนี้ปู่นะคะตรงนี้พ่อใหญ่ นี่แม่ย่า
เห็นไหมครับทุกคน ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
ตรงนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
นี่นะครับทุกคนตรงนี้ครับจะเป็นจุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอ้ยมีน้ำอยู่
มีค่ะ
อันนี้น้ำมาจากไหนครับพี่ในถ้ำ
ซึมขึ้นมาจ้ะ
ซึมขึ้นมา
จ้ะ ซึมขึ้นมาเองค่ะ
เหมือนเป็นตาน้ำใช่ไหม
ใช่จ้ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แล้วแถวนี้บริวารปู่เยอะมากนี่กระถางปู่
โอ้ นะครับเดี๋ยวเราไปจุดหนึ่งครับเป็นถ้ำฤาษีอีก40 เมตรครับทุกคน
ตรงนี้องค์พระพิฆเนศนะคะข้างบนเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะจำศีลอยู่ที่นี่นะคะ ดูได้เลยค่ะ
โอ้
มาขอพรได้นะคะ
ครับ อันนี้คือ เส้นทางที่เราจะเดินไปถ้ำปู่ฤาษีใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ เขาเพิ่งเริ่มขึ้นมานะคะแล้วกองนี้มังกรค่ะ
ครับ
ดูในกล้องชัดเนาะ
ครับผมก็ต้องใช้สายตาเพ่งหน่อยนะทุกคนถ้าทุกคนยังมองภาพไม่ออกเนาะเราต้องแบบ
ใช่ ตรงนี้
ใช้จิตวิญญาณ
ใช้จิตวิญญาณในการรับชมนะครับ
ต้นไม้เป็นหินจ้ะ
และวิจารณญาณอ๋อเมื่อกี้หนูเห็น หนู
นี่ต้นไม้เป็นหินทุกคน
ใช่ค่ะ
หนูเห็นแวบๆหนูคิดว่าตอนแรกนึกว่าเป็นปลวกอ๋อ
ต้นไม้เป็นหินค่ะ
โอ้
แล้วแหงนดูข้างบนนู้นเลยค่ะ นั่นนะคะเสียงปู่ค่ะ
เห็นไหมทุกคน
อ๋อใช่ชัดมาก
เสียงปู่ชัดมาก นี้นะครับทุกคนจะเป็นถ้ำสุดท้ายแล้วนะครับจุดนี้เรียกว่าถ้ำอะไรครับพี่
ถ้ำปู่ฤาษี ปู่ฤาษี108จ้ะ
เป็นถ้ำปู่ฤาษี108นะครับทุกคน
ข้างบนมีองค์สมเด็จด้วยนะนี่
เมื่อสักครู่นะครับทุกคนเราก็พาไปชมด้านในถ้ำนะครับต้องบอกว่าโหลี้ลับตลอดทั้งถ้ำเลยอะตรงแต่ละจุดมี story เยอะมากๆครับต้องบอกว่าผมมาเดินถ่ายไปผมก็ขนลุกไปจริงๆนะครับอันนี้เราไม่ได้เวอร์เลยเป็นความรู้สึกจริงๆเลยครับทุกคนก็ยังไงถ้าทุกคนดูคลิปนี้แล้วเนาะก็มาเที่ยวกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะปักแผนที่ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราให้พี่สาวนะครับ ฝากถึงสถานที่แห่งนี้นะครับว่ามีพิธีต่างๆอะไรบ้างแล้วก็เร็วๆนี้จะมีกำหนดการทำพิธีอะไรเดี๋ยวยังไงฝากกับ FC วัยรุ่นบ้านแถวเราได้เลยครับพี่
เดี๋ยววันที่20 ตุลานะคะ มีทอดกฐินนะคะ สร้างโบสถ์ค่ะ ทางด้านนู้นนะคะ
ก็บอกที่นี่ยังไม่ได้มีโบสถ์เหรอครับ
จ้ะ
ทุกคนต้องบอกว่าเป็นบุญใหญ่มากนะครับ ก็ถือว่าเราเป็นสะพานบุญเนาะให้กับทุกคนเลยที่ดูคลิปนี้
ใช่จ้ะ
สามารถมาร่วม อนุโมทนาบุญทอดกฐินสร้างพระอุโบสถ
จ้ะ
ณวัด
ถ้ำสัตบรรณคูหา
นะครับ ตรงนี้บ้านหนองย่านะพี่เนาะ
จ้ะหมู่ 4
หมู่ 4โอ้ สวยงามมากครับอันนี้บริเวณหน้าถ้ำนะทุกคน ก็ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด subscribe ให้พวกเราวัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel ด้วยนะครับ EP หน้านะครับวัยรุ่นบ้านแพ้ว Vanzves on tour เราจะพาทุกคนไปที่ไหนอีก ฝากติดตามได้ที่ Facebook วัยรุ่นบ้านแพ้ว YouTube วัยรุ่นบ้านแพ้วและ TikTok วัยรุ่นบ้านแพ้ววันนี้ผมก๊อทวัยรุ่นบ้านแพ้วและพี่สาวนะครับพระกุเทศแห่งวัดสัตบรรณคูหานะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า